โปรโมชั่นดีๆจากธอส ที่หลายๆคนลืมแล้วก็ไม่คิดว่ามันสำคัญนะครับวันนี้พี่ออยจะมาเล่าโปรโมชั่นที่โคตรดีของธอสให้ฟังคือ มันเป็นโปรโมชั่น ทูเจน ที่ให้พ่อ แม่กู้ร่วมกับลูกที่อายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปอะนะครับถ้าใครจำได้ธอสออกโปรนี้มาเมื่อต้นปีแต่ไม่ได้รับการต้อนรับดีเท่าที่ควรเนื่องจากว่ามันมีการโจมตี ว่าไม่เรียกจะเรียกว่าการโจมตีก็ไม่ใช่เนาะมีก็มีการวิเคราะห์หลายๆคนต่างก็วิเคราะห์กันว่าเฮ้ยโอ้โห เป็นหนี้ชั่วลูกชั่วหลานเลยไหมเนี่ยก็คือ สมมุติว่าตัวเราเนาะจะกู้บ้านหลังนึงเรา กู้ได้สามสิบปีเราก็เอาลูกเราเนี่ยมากู้ร่วมด้วยรายละเอียดปลีกย่อยว่า หลักเกณฑ์ของลูกต้องอะไรยังไงพ่อแม่ยังอะไรยังไงเนี่ยพี่ออยไม่พูดนะครับถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อที่ธอสแต่มันก็เป็นหลักเกณฑ์การกู้ทั่วไปนั่นแหละทีนี้ถ้าเรากู้ร่วมกับลูก เราจะได้ เวลาระยะเวลาในการกู้เนี่ยเป็นเจ็ดสิบปีโอ้เห็นไหมบางคนบอกโอ้อย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับ ทำลูกเป็นหนี้ไปด้วยเลยเนี่ยแทนที่จะจบที่รุ่นเราใช่ไหม ลูกเลยกลายเป็นหนี้พอเราตายมาลูกก็เป็นหนี้ต่ออ่ามันก็ถูกต้องนะครับในในคิดในมุมนั้นมันก็ถูกต้องเพราะ ดอกเบี้ยอ่ะบางคนก็บอกว่าดอกเบี้ยกินมโหฬารเลยตั้งใจออกโปรนี้มากินดอกเบี้ยเต็มที่เลยแค่สามสิบปีเนี่ย ก็โดนดอกเบี้ยเนี่ยเกินราคาบ้านแล้วอันนี้ก็เอ่อก็จริงอีกนะไม่มีใครคิดผิดไม่มีใครคิดถูกนะครับแต่พี่ออยจะพูดอีกมุมนึงซึ่งมันเป็นมุมที่ว้าวมากๆสำหรับพี่ออยเนาะ ทีเนี้ย เราเรามาคิดดูนะตรงดอกเบี้ยก่อนนะดอกเบี้ยนะที่เขาบอกว่าโอ้โหดอกเบี้ยแค่เรากู้สามสิบปีก็เกินตัวบ้านแล้วแล้วเจ็ดสิบปีนี่กี่เท่าเข้าไปเนาะสามสิบปีเนี่ยสมมุติว่าเราซื้อบ้านที่ สามล้านนะครับเอาตัวเลขกลมๆนะไม่ไม่ฟิกตัวเลขว่าจะต้องเป๊ะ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 นะไปกดเครื่องคิดเลขเอาเองกันนะเอาตัวเลขกลมๆก็พอสมมุติว่าเราซื้อบ้านที่สามล้าน เราผ่อนสามสิบปี ในพอเราผ่อนหมดสามสิบปีรวมดอกเบี้ยบ้านโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ยเราจ่ายประมาณ เจ็ดแปด ล้านอ่ะอ่าอันนี้เรื่องจริงรวมดอกเบี้ยเนาะก็อย่าลืมว่ามันตั้งสามสิบปีใช่ไหมทีนี้ พอมันเป็นเจ็ดสิบปีปุ๊บโดนเท่าไหร่ก็โดนสิบกว่าล้านไงถูกต้องเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนน่ะมองข้ามโปรนี้ว่าเฮ้ยดูดิโคตรออกมาแบบโอ้โหเอาเอาเปรียบพวกเรามากเหลือเกินใครจะไปทำแบบนั้นบ้าไปแล้วใครจะมากู้กับลูกเป็นหนี้แล้วจ่ายแต่ดอกเบี้ยอันนี้ในแง่ลบในอีกด้านนึงนะครับพี่ออยบอกเสมอว่าเหรียญมีสองด้านถึงมาดูมาดูข้อดีของมันบ้างอ่าข้อดีของมันที่พี่ออยมาคิดแล้วพี่ออยอยากจะแบ่งปันทุกคนเลยนะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดเราไปต่อยอดดูว่าเราจะทำยังไงกับลูกค้าที่อ่ามามากู้กับเรามาซื้อบ้านเรานะครับหรือแม้กระทั่งตัวเราเองญาติพี่น้องเราเองที่กำลังอยากซื้อบ้านเนี่ยก็ลองเอาไปแบ่งปันเขาดูนะครับ คือ เอาเรื่องค่าผ่อนบ้านแล้วกัน พี่ออยไม่เอาเรื่องดอกเบี้ยนะ เอาเรื่องค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนบ้านถ้าเรากู้เอง ถ้าเรากู้เองคนเดียว สามสิบ ปีนะครับ บ้านสามล้าน สมมุติ สมมุตินะ เราผ่อนอยู่ที่ หมื่นแปด บ้านสามล้าน เราผ่อนอยู่ หมื่นแปด ระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับ แต่ถ้าเราเอาลูกมายื่นกู้ด้วยนะครับ เราเอาลูกมายื่นกู้ด้วยปุ๊บ เราผ่อนเท่าไหร่ เราผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาท อ่า ห่างกันเยอะไหม เยอะมากเลยนะ ห่างกันหมื่นหนึ่งพันนะครับ อ่า โอเค แล้วมันจะดียังไงอ่ะ สุดท้ายก็ เจ็ดสิบ ปีอ่ะ อ่า อย่างนี้ครับ เราอ่ะ ตั้งใจจะซื้อบ้านใช่ไหม แล้วก็เก็บไว้ให้เป็นมรดกให้กับลูกให้หลานเราใช่ไหม และเราก็คิดว่ามันต้องจบที่รุ่นเรา เราก็เลยจะกู้ สามสิบ ปีถูกไหม แต่เราผ่อนเท่าไหร่ หมื่นแปด แล้วเราผ่อนไป หมื่นแปด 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 อยู่วันดีคืนดีเราตกงาน วันดีคืนดีเกิดวิกฤตแบบทุกวันเนี้ย เรายังต้องผ่อน หมื่นแปด อยู่ใช่ไหม ใช่ แล้วถ้าเราไม่มีผ่อนสักสามเดือน หกเดือนน่ะ เกิดอะไรขึ้น โดนยึดสิครับ ถูกไหมครับ โดนยึด โดนยึดแล้วไอ้ ไอ้เงินที่เราผ่อนไปนั่นคืออะไร ศูนย์ ถูกป่ะ พอมันศูนย์แล้วยังไงต่อ เครดิตก็เสีย เห็นไหมครับ นอกจากเงินที่ผ่อนไปทั้งหมดเสียศูนย์ไปแล้ว เครดิตก็เสีย บ้านก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้เป็น ทูเจน กู้ เจ็ดสิบ ปีเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามคลิปก่อนๆของพี่ออยนะ พี่ออยเคยบอกว่าถ้าเราผ่อนบ้าน หมื่นแปด มีเงินเราควรจะโปะเพิ่มโปะเพิ่ม เพราะมันเป็น มันเป็นต้น และบ้านมันเป็นลดต้นลดดอก เพราะฉะนั้นถ้าเราผ่อน หมื่นแปด เรามีเงิน สามหมื่น เราโปะโปะ ดอกเบี้ยมันจะลดมหาศาลเลย ถ้าใคร ใครจำไม่ได้ลองกลับไปคลิปเก่าๆนะครับ อันนี้ให้เป็นแนวคิด ทีนี้มันก็แค่เขาตั้งมาว่าเราต้องผ่อน เจ็ดสิบ ปี เดือนละ เจ็ดพัน บาท แต่เราจะหมด สามสิบ ใช่ไหม แล้วเรารู้ว่าเรา สามสิบ ปีอะเราผ่อนอยู่ที่ หมื่นแปด ตอนที่เรามีเงินเราก็ผ่อนไปเลยครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ใส่ไปเลย เต็มที่ เพราะมันลดต้นลดดอกนะครับ อย่าลืมว่ามันลดต้นลดดอก ถ้าเราผ่อน หมื่นแปด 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 ไปเนี่ย สมมุติเราผ่อน หมื่นแปด ไปนะ เราจะหมดที่ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบเจ็ด ปีเลย ไม่ถึง สามสิบ บ้านหลังนี้หมด ถ้าไม่มีอะไรสะดุด ไม่ถึงเจนลูก จบที่รุ่นเรา จบที่ ยี่สิบห้า ปี เห็นไหมคะ เพราะเรา เพราะเราผ่อนต้นเข้าไปเข้าไปในระบบไง แล้วเขาให้ เขาให้จ่ายเจ็ด เอ่อ แปดพัน ใช่ไหม เราจ่าย หมื่นแปด สองหมื่น ทุกเดือน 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 เราจบก่อน สามสิบ ปีแน่นอน ไม่ต้องถึงเจนลูก แต่สิ่งที่ว้าวคืออะไร สิ่งที่ว้าวก็คือ แล้วถ้าเกิดวิกฤต ไม่รู้แหละอยู่ดีๆตกงาน ไม่รู้แหละเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตโควิดขึ้นมาอย่างเงี้ย รายได้ลดลงรายได้น้อยลง เราก็ไม่ต้องจ่ายหมื่นแปดไง เราก็จ่ายเจ็ดพัน แบงค์ยึดไหมจ่ายเจ็ดพันแบงค์ยึดไหมเรากลับมาจ่ายเจ็ดพันแบงค์ยึดป่ะไม่ยึดนะเพราะมันคือค่ามาตรฐานของเขาที่เขาบังคับให้เราจ่ายเดือนละเจ็ดพัน แต่เราอยากจบที่เราเราก็เลยจ่ายหมื่นแปดเพราะเราสามารถจ่ายได้หมื่นแปดเพราะเราจะเอาสามสิบปีใช่ไหม เราแค่เอาชื่อลูกเข้ามาเผื่อวิกฤต พอวิกฤตเราเคยจ่ายหมื่นแปดได้แล้วเราก็แค่กลับมาจ่ายเจ็ดพัน บ้านก็ไม่ถูกยึด เงินที่ส่งไป ก็ไม่สูญเครดิตก็ไม่เสีย เห็นไหมครับนี่คือข้อดีของมันที่หลายๆคนมองข้ามแล้วทุกหลายๆคนก็ไปมองที่โอ้โหจะกินดอกขนาดนั้นกินดอกขนาดนี้เขาไม่ได้บังคับว่าให้เราต้องจ่าย เจ็ดพัน ทุกเดือนทุกเดือนจนถึงเจ็ดสิบปี มีเงินก็โปะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะกู้เองคนเดียว หมื่นแปดพัน ต่อเดือนแล้วคุณจ่ายไหว คุณก็แค่ เอารุ่นลูกมากู้แล้วคุณก็จ่ายไปเลยครับแปดหมื่นแปดหมื่นแปดทุกเดือนถ้าคุณไม่เจอวิกฤตอะไรคุณก็จบก่อนสามสิบปีแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่มันคือข้อดีที่ที่สุดมากๆเลยที่ว้าวมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝาก บอกต่อเนาะเสียดาย เอ่อเสียดายโปรโมชั่นนี้มากเลยเสียดายมากนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะครับเพราะว่าชีวิตเราเนาะไม่รู้ว่า วิกฤตจะมาตอนไหน ถ้ามันไม่มาก็ดีไปแต่ถ้ามันมาอย่างน้อยๆเราก็ได้กลับมาจ่ายจ่ายถูกๆแล้วบ้านเราไม่โดนยึดเครดิตเราไม่เสียนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะเริ่มเป็นในสายของการรีโนเวทขายบ้านกันบ้างนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนาะพี่ออยก็จะจัดสัมมนาในส่วนของการสร้างบ้านขายนะครับก็ติดตามกันหน้าเพจครูออยวิศวะสร้างเงินรวยเร็วนะครับว่าจัดสัมมนาวันไหนเดี๋ยวพี่ออยแจ้งไปเดี๋ยวพี่ออยจะทำคลิปความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาไปทำสิ่งที่เรารักกันครับลุย